หลายบริษัทตอนนี้ทำ action plan ละปีหน้า เพราะว่าเป้าหมายที่ดีต้องมีแผนปฏิบัติ ถ้าเป้าหมาย ดีดีแต่ขาด action plan plan จะนิ่ง จริงไหมมี action plan เสร็จแล้วท่านก็ต้อง implement เป็น ท่านทำ action plan ท่านก็ต้องไปสู่แนวทางปฏิบัติให้ได้ หลายคนทำ action plan แต่ไม่นำไปสู่แนวทางปฏิบัติก็ไม่เกิดอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า result ทุกอย่างนี้ action เป้าหมายนั้นต้อง realistic ท้าทาย แต่เป็นไปได้ ท้าทายแต่เป็นไปได้นะ เราทำยอดขายรถอยู่แล้ว เดือนละ150คัน ปีหน้าตั้ง150คัน มันก็ไม่ท้าทาย ปีหน้าตั้ง1,500คัน มันก็เป็นไปไม่ได้ ต่อเดือนเข้าใจใช่ไหมครับ ท้าทายแต่ให้เป็นไปได้ด้วย แต่ให้ท้าทายนะ ถ้าไม่ท้าทายมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ ซึ่งเงินเดือนเรายังเพิ่มขึ้นเลย แต่ถ้าเป้าหมายมันเท่าเดิมมันจะเพิ่มขึ้นได้ไงเราว่าจริงไหมครับเพราะความรับผิดชอบเท่าเดิมเงินเดือนจะเพิ่มขึ้นได้ไงจริงไหมครับ มันก็เรื่องเดียวกันนะ แล้วก็ต้องมีระยะเวลากำกับชัดเจน time frame ขีดเส้นใต้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องสร้างความพึงพอใจที่อยากทำเป้าหมายนั้น อันนี้เรามีลูกน้องอาจารย์ให้เราเติมตัวดีด้วย หรือถ้าเราเป็นผู้นำเราต้องเติมตัวดีด้วยนะครับ ปกติเขาตั้งแค่ smart goal แต่อาจารย์เน้น Disable ด้วยเพื่ออะไร เราเป็นผู้นำ สมมติว่าเดือนนี้เดือนอะไรครับ ตุลาเดือนหน้าเดือน พอยอนายเดินเรียกไปหาให้งานเรามันเท่าตัวเลย เรารู้สึกไงครับ เท่าตัวจากเดือนตุลารู้สึกไงครับ สองความรู้สึกให้เลือก ความรู้สึกแรกคิดดังหน่อยหนึ่ง ทำคนเดียวทำเองดีได้ไหม นั่งเถียงต้องคิดในใจคิดดังคิดดัง หรือความรู้สึกหนึ่งโอ้ท้าทายเราจะพิสูจน์ฝีมือ ทีมเราต้องกระตือรือร้นเข้าใจใช่ไหมครับเราคิดแบบไหนครับสองเรื่องหนึ่งหรือสองครับ
หนึ่ง คนดัง
เอาไม่ต้องคิดดังอันนี้ไม่ต้องคิดดัง ไม่ต้องคิดดังเข้าใจอาจารย์ไหมเหมือนแม่ทัพอาจจะออกรบท่านเป็นผู้นำนะตอนแม่ทัพออกรบเขาทำยังไงครับ
ตีกลองก่อนครับ
ใช่ตีกลองใช่ไหมบิวเนี่ยบิว
ครับ
ป้าป้าอย่างนี้สลับต้องอย่างนี้ถูกไหมแต่ถ้าผู้นำเราโอ้ยใส่โอ้ยเยอะโอ้ยแล้วบ่นลูกน้องได้ฟังลูกน้องจิตตกก่อนเลย เพราะว่าถ้าไม่มีตัวดี ทำงานนั้นไม่สำเร็จแล้วเริ่มต้นก็แพ้แล้ว เข้าใจใช่ไหมครับว่าเป้าหมายท่านต้องสร้างความพอใจเป้าหมายเท่าไรมันทำได้อยู่แล้วแหละถ้าทุกคนใช้ขีดความสามารถตัวเอง นั่นขึ้นอยู่ว่าเราเป็นผู้นำเราบิวเขาหรือเปล่า คนจะบิวลูกน้องได้คนรอบข้างได้ต้องบิวตัวเองให้ได้ก่อน ต้องมีตัวดีก่อน เข้าใจใช่ไหมครับต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน งานเท่าไหร่ก็ทำได้หมดแหละ คนเราทำธุรกิจนะบางคนก็สุดๆแล้วต่ำสุดๆแล้วยังขึ้นมาได้เลยมันต้องรู้จักบิวลูกน้อง จริงไหมอย่างคุณการตระกูลคุณเนี้ย SCG โอ้ธุรกิจตอนปี 40 นี่